จะเปลี่ยนน็อตนี่ครับฝาคลัตช์ฝานี้เราเปลี่ยนแล้วนะ น็อตพวกนี้เป็นน็อตเดิมนะครับ แต่มันเป็นน็อตอลูเบาๆแล้วก็เปาะๆคือขัน ไม่ถึง10นิวตันเปาะนะฮะผมเจอมาหลายคันแล้ว แล้วผมแนะนำลูกค้าว่าควรจะเปลี่ยนเป็นน็อตนี่แหละเลสแบบนี้เป็นน็อตเดิมของR1โฉมเก่านะครับเป็นปี14ลงมาจะเป็นน็อตคล้ายๆแบบนี้นะ น็อตแบบนี้เลยแหละเพราะเราเบิกศูนย์เลย นี่ฮะ ตรงน็อต จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนข้างขวาด้วยข้างซ้ายด้วยนะครับข้างฝั่งนู้นมัดไฟเราก็จะเปลี่ยนให้ด้วย เวลา service เราจะได้ขันค่านิวตันได้ทุกตัวนะครับ นี่ฮะเราเปลี่ยนทุกตัวเข้าไปแล้วนะครับ จะเป็นน็อตเลสแบบนี้นะ น็อตใหม่ทุกตัวนะครับ น็อตพวกนี้จะสามารถขันได้10นิวตันแบบไม่ต้องกลัวว่าน็อตจะขาดเลยนะครับ แต่น็อตเดิมของมันเป็นอลูเบาๆนะครับเปาะๆอันนี้เราตั้งค่าไว้ที่10นิวตันแล้วนะฮะนี่10นะ ผมขันทุกตัวแล้วนะครับอันนี้จะขันให้ดูว่ามันได้10จริงๆทุกตัวนะ ไม่ได้ขี้ตัว นั่นแหละครับ น็อตแบบนี้จะดีกว่าน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมก็คือน็อตตัวนี้นะ เบามากแล้วมันไม่แข็งแรงนะครับ ขันผมเคยขันขาดไปหลายตัวนะ10นิวตันนี่แหละ ยังไม่ถึงค่าเลยปะเรียบร้อยต้องมานั่งเจาะ ออกนะครับเสียเวลานะครับ แนะนำเลย R1 ปี15 up นะครับน็อตพวกนี้จะเป็นน็อตเปราะมาก ใช้เป็นน็อตเลสแบบนี้ดีกว่านะฮะ